แล้วผมก็เห็น หลวงปู่ศิลานะฮะก็เอาข้าวเอาอาหารเอาเงินสดไปช่วยแม่ทัพภาค2นะครับ ก็ ผมก็ขอให้กำลังใจแม่ทัพภาค2นะท่านทำถูกต้องแล้วนะฮะอีกไม่กี่เดือนท่านก็จะเกษียณแล้วนะครับก็จะเป็นรองแม่ทัพภาค2 2-3 คนนี่แหละที่จะขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาค2เนี่ย ก็จะดำเนินการต่อไปนะครับผู้นำเขาก็ไม่ธรรมดานะครับก็ ถ้าเราเผลอเขาก็รังแกเราอะนะ เพราะมันเป็นมาตั้งแต่สมัย ถ้าจำได้จำไม่ผิดตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่แล้วก็เรียกว่าละแวกนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยผมจะบอกว่าละแวกเนี่ยหรือเรียกว่าเขมรเนี่ย แม่งไว้ใจไม่ได้นะครับแม่งไว้ใจไม่ได้ ถ้าเราพลาดปุ๊บ เราเสียเปรียบทันทีเลยนะครับ ถ้าจำกันได้ในสมัยเมื่อปีสักปี 52-53 ที่มี การรบกันที่ศึกปราสาทพระวิหาร ถ้าจำกันได้ตอนนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผบ.ทบ.ในขณะนั้นก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็แม่ทัพภาค2ก็พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครแล้วก็ผบ.กรมทหารพรานก็พันเอกธนศักดิ์มิตรพานนท์แล้วยังมีพันเอกอีกหลายคนที่เป็นผบ.สถานการณ์หน่วยเฉพาะกิจนะครับณตอนนั้น รองแม่ทัพ ภาค2เนี่ยก็น่าจะเป็นผบ.กรมกันอยู่นะครับ น่าจะเป็นรองผบ.กรมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าณตอนนั้นน่ะ ทหารเขมรตายเยอะ ตอนนั้นเท่าที่ผมจำได้ผมก็มีส่วนร่วมในการที่ พาผบ.ทหารพรานนะครับไปรู้จักคุณประชัยนะครับเพราะคุณประชัยแกบริจาคปูนซีเมนต์เพื่อทำบังเกอร์ เพื่อป้องกันรู้สึกว่าเป็นจรวดหลายลำกล้องของกัมพูชานะครับที่ยิงมา ที่มันในประเทศไทยด้วยกันนะครับตรงภูมิสลอนตรงปัญหาวิวาทกัน ปัญหาการสู้รบกันระหว่าง เขาเรียกว่าอะไรนะพระวิหารปราสาทพระวิหาร แล้วก็ตรงภูมิสลอนก็มีปัญหากันนะครับ ตอนนั้นก็ทหารไทยก็มีตายไหมมีตายแต่ตายน้อยนะครับแต่ทางทหารกัมพูชา ก็ตายเยอะนะฮะตายเยอะด้วยกันนะครับ ตอนนั้นเราก็เป็นคนช่วยเหลือนะครับในการประสานงานที่จะเอาปูนนะครับไปทำบังเกอร์ นะครับ ที่ทัพภาค2นะครับทัพภาค2ที่ชายแดนนะครับ เพื่อว่าเราก็รู้จักกับ พลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร กับพันเอกธนศักดิ์มิตรพานนท์ณขณะนั้นอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวก็เลยช่วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันทั้งภาคเอกชนนะครับแล้วสิ่งสำคัญเนี่ย คือผู้นำไทยเนี่ยจะต้อง เอาใจเป็นกลางเอาเรื่องบูรณภาพเอาเรื่องอธิปไตยเป็นหลักนะครับเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยต้องตัดขาดเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องของเขตแดนมันเป็นเรื่องของดินแดน ซึ่ง อดีตบุรพมหากษัตริย์เนี่ยกว่าจะได้ดินแดนมาที่เหลืออยู่นะตอนนี้ 513,120 ตารางกิโลเมตรเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะครับ เมื่อก่อนนี้เรามี 1,200,000 ตารางกิโลเมตร เราเสียให้ฝรั่งเศสเราเสียให้อังกฤษไปเนี่ยค่อนข้างเยอะร่วม 700,000 ตารางกิโลเมตร ก็คือไม่ว่าจะเป็น รู้สึกว่าถ้าทางภาคใต้เนี่ย ประมาณ5รัฐนะฮะ5รัฐของมาเลเซียเมื่อก่อนก็เป็นของเรา ทางเหนือจนถึงจีนทางตอนล่างเนี่ยก็เป็นของเรา เมียนมาประมาณครึ่งประเทศเป็นของเราลาวเนี่ยเกือบทั้งหมด กัมพูชานี่ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นของเรา แต่ตอนนั้นพอฝรั่งเศสมาปุ๊บฝรั่งเศสก็ยึดเมืองประเทศราชของเราไปหมดนะครับ แล้วตอนหลังก็ให้เอกราชกับประเทศนั้นๆไปแต่ไม่ได้คืนเรานะครับก็คืนแค่บางส่วนนะฮะอย่างเช่นจันทบุรีเนี่ยคืนมานะครับเกาะกูดนี่คืนมานะครับแต่ปัจจันตคีรีเขตเนี่ยก็ไม่คืนนะครับ เสียมราชศรีโสพลพัตบองอยู่กับเรามานาน เราก็ต้องให้เขาไปให้ฝรั่งเศสไปนะแล้วฝรั่งเศสก็คืนให้กับกัมพูชาปัจจุบันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเขตแดนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็ ผมมองว่าทางกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศแล้วก็พี่น้องชาวไทยเนี่ย ก็รวมน้ำใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่อนข้างดีนะครับแล้วผมก็คิดว่า ลำพังกองทัพกัมพูชากับกองทัพไทยเนี่ยกองทัพกัมพูชาสู้เราไม่ได้หรอกครับนะครับสู้เราไม่ได้นะฮะไม่มีทางสู้ได้เลยนะครับด้วยกำลัง ทหารราบทหารบกทหารอากาศด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยไม่มีทางที่จะสู้ได้นะครับ ต่อให้มีจรวดหลายลำกล้องนะฮะ จรวดของหลายลำกล้องของกัมพูชาก็ คือยิงก็คือส่วนใหญ่ก็จะยิงไม่ค่อยแม่นนะครับยิงไม่ค่อยแม่นแต่เราก็มี รู้สึกว่าเรามี missile ระยะ170กิโลเมตรนะฮะ เรามี missile อยู่แต่อันนี้มันใกล้ไม่ถึงขนาด170กิโลเมตรหรอกเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าเยอะนะครับ เหนือกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลำพังเนี่ย กับกัมพูชาเนี่ยไม่คะนามือนะครับ สำหรับกองทัพไทยแต่ถ้า เขาไปจับมือกับเวียดนาม นะครับบางส่วนนะฮะ เราก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศมหาอำนาจเนี่ย เขาส่งเข้ามาได้จริงแต่อย่าลืมว่า ถ้าเขามาให้กำลังทหารที่ไม่เคยใช้อาวุธยุทโธปกรณ์แบบนี้มาก่อนเนี่ยก็จะไม่ถนัดมันก็จะยิงไม่แม่นนอกจากว่า เขาใช้ กำลังรบต่างชาติมาช่วยรบไอ้อย่างเงี้ยน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญคือ เราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ศักดิ์ศรีของเรามีเนาะ แต่ถ้าเราอ่อนเกินไปเนี่ยเขาก็จะลุกคืบนะครับอ่อนเกินไปเขาก็จะลุกคืบเดี๋ยวเขาก็ทึกทักว่าปราสาทตาเหมือนธมเป็นของเขาอะไรเป็นของเขาหมดนะครับ มันก็จะไปกันใหญ่นะครับในมุมผมเนี่ยถ้ามันแบบมันเรื่องมากจริงๆอ่ะคือคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะผมไม่เคยเชื่อว่าการประชุม JBC RBC พวกนี้มันจะคุยกันรู้เรื่องสุดท้ายมันก็ต้องใช้กำลังทหารเหมือนตอนปี 53 54 นะครับที่ จำเป็นต้องใช้นะครับ แต่การใช้กำลังทหารก็ เราต้องรบไวนะฮะรบไวแล้วค่อยคุยนะครับต้องรบไว แล้วผมเชื่อมั่นว่าทางกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเนี่ย มีแสนยานุภาพกองทัพที่แบบทำอะไรน่าจะฉับไวมาก แล้วผมวันนี้ได้คุยกับ ประธานกลุ่มเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่า ที่ผ่านสงครามเวียดนามมาร่มเกล้ามา ก็อายุตั้งแต่ 45 จนถึงประมาณ 70 นะครับ ตอนนี้เห็นว่ากำลังระดมพลนะครับประมาณสัก 80,000 ถึงแสนนายด้วยกัน พร้อม เข้ามาเป็นกองหนุนให้กับทหารประจำการนะครับ พวกนี้เป็นทหารผ่านศึกนะครับขอเพียงแค่มีปืน แล้วก็อาหารให้กับเขานะฮะพวกเขาก็พร้อมที่จะไป นำโดยอดีตทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่จากค่ายปักธงชัยอันนี้อายุ55แข็งแรงนะครับ มีพี่ยักษ์อีกนะฮะโอ้โหตัวใหญ่มากสูง180กว่า อันนี้อายุประมาณ50ต้นๆนะฮะก็แข็งแรงนะครับพวกนี้ผ่านสงครามแบบตั้งแต่อายุ18ตั้งแต่อายุ18อะนะฮะ ไปเป็นอาสาสมัครช่วยรบนะครับ ก็พวกนี้แบบประสบการณ์อะโชคโชนนะครับรบแบบกองโจรนะฮะรบแบบกองโจรนี่เป็นกำลังพล เขาเรียกว่าทหารผ่านศึกที่พอที่จะรบได้อยู่ประมาณแสนนายด้วยกัน ทางกลุ่มพี่น้องนักรบไทยทุกหมู่เหล่าที่ผมช่วยเรื่องพรบเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกเนี่ย แจ้งมาเมื่อเช้านี้ได้คุยกับประธานกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณ 80,000 ถึงแสนนายนะครับ พร้อมเป็นอาสาสมัครในการช่วยรบ และพวกนี้ไม่ต้องฝึกรบเพราะรบเป็นอยู่แล้วนะครับรบเป็นอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะอายุประมาณ 45-55 นะฮะ 45-55 นะครับ พวกนี้เขาไม่คิดชีวิตนะฮะเขาสู้ เพื่อให้ชนะเพื่อรักษาอธิปไตยเพื่อรักษาดินแดนที่ บูรพมหากษัตริย์เนี่ยหามาให้ พวกเราอยู่นะฮะได้อยู่ได้อาศัยได้กิน ได้ทำมาหากินได้เรียนหนังสือ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้สึก ภูมิใจนะฮะที่เกิดเป็นคนไทยแล้วก็เพื่อนนักรบไทยก็ มีความกล้าหาญ แล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวนะครับ อย่างพี่เรวัตกลิ่นเกษรเนี่ยแกอายุ70แล้วนะฮะแกก็บอกพร้อมไปเป็นอาสาสมัครนะครับถ้าเขาเปิดนะครับ ส่วนปกติเนี่ยกำลังพลที่เป็นทหารเกณฑ์บวกทหารประจำการบวกเรืออากาศน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 360,000 นายด้วยกัน นะฮะส่วนกำลังพลสำรองหรือเรียกว่าทหารปลดประจำการ มีอยู่ประมาณก็คือคนที่เรียนรด.ปี3ปี5แล้วก็คนที่ผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วก็เป็นทหารเขาเรียกว่า ทหารกองหนุนนะฮะ น่าจะเป็นทหารกองหนุนนะฮะ ปลดประจำการแล้วทหารกองหนุน ที่เขาสามารถเรียกกำลังพลได้เนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะรู้สึกอายุไม่เกิน30นะฮะเป็นล็อตแรกผัดหนึ่งมั้ง เป็นกลุ่มแรกกลุ่มที่2อายุเกิน30ไม่เกิน40แล้วกลุ่มที่3อายุ40ไม่เกิน45อันนี้ยังเรียกอยู่ยังตามกฎหมายเนี่ยยังสามารถเรียกกำลังพลสำรองที่ปลดประจำการไปแล้วนะครับอย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่า ทหารปลดประจำการนะครับปลดประจำการนะฮะ ถ้าอยู่ในภาวะที่เขาเรียกกำลังพลไปก็กลายเป็นนะรู้สึกเป็น10 ตรีป่ะ10 ตรี 10 ตรีมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะ ก็มันเป็นหน้าที่ฮะมันเป็นหน้าที่ตามกฎหมายด้วยนะครับเป็นหน้าที่ตามกฎหมายที่แบบ เมื่อถึงแบบถ้ากำลังพลมันไม่พออย่างที่ เมียนมาเนี่ยเขาเรียกกำลังพลจนถึงอายุประมาณ45ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับเพราะว่าเขาต้องสู้กับชนกลุ่มน้อยนะครับหลายชนกลุ่มน้อยทำให้เมียนมามีการสู้รบภายในประเทศเยอะ ก็จะมีการเรียกกำลังพลค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ย มีทหารประจำการอยู่ประมาณสัก รวมทั้งทหารเกณฑ์อยู่ประมาณสัก 360,000 นายนะครับ 360,000 นายนะครับรวมๆแล้ว ไม่รวมทหารกองหนุนนะครับ ก็สมมุติถ้าจะให้ดีเนี่ย คือคนที่อายุชายไทยที่อายุไม่เกิน40 45 ปีนะครับที่ปลดประจำการมาแล้วทั้งเรียนรด.ปี3ปี5เป็นทหารเกณฑ์แล้วก็พ้นระยะ1ปี2ปีมาแล้วนะครับหรือไม่ก็พวกจับใบดำแต่จับใบดำเนี่ยจะไม่มีประสบการณ์ในการฝึกวิชาทหารนะครับ การฝึกวิชาทหารก็จะทำให้เรามีระเบียบวินัยนะครับ เรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็การใช้อาวุธต่างๆนะฮะ การใช้อาวุธเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ สมมุติถ้าทางรัฐบาลเองหรือทางกองทัพยังไม่มีงบประมาณเนี่ย พี่น้องประชาชนที่เป็นทหารที่ปลดประจำการไปแล้วเนี่ย ก็สามารถรวมกลุ่มกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ยกลุ่มละ50คน100คนเนี่ย มาฝึก เขาเรียกว่าฝึกร่างกายให้แข็งแรง ฝึกร่างกายให้แข็งแรงนี่ฝึกกันทุกวันอยู่แล้วต่างคนต่างฝึก แล้วก็จะมีการรวมพลสักครั้งหนึ่งนะครับพบปะพูดคุยกันแล้วก็ ฝึกระเบียบวินัยนะครับ ถ้าเป็นไปได้รวมกลุ่มกันก็ต้องไปดูว่าทางเหล่าทัพเองเนี่ยทางสนามยิงปืนหรืออะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีการทดสอบสมรรถนะทางร่างกายไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการวิดพื้นการซิทอัพการโหนบาร์นะครับการใช้อาวุธประจำกายนะครับ ก็จะดำเนินการกันอยู่อย่างเช่นที่นรด.ที่สวนเจ้าเชษฐ์มั้ง ตรงสนามหลวงเนี่ยก็จะมีการฝึกทดสอบสมรรถนะทหารกองหนุนนะครับวันศุกร์นี้นะครับ มีเพื่อนชวนผมไปฝึกทดสอบสมรรถนะทางร่างกายนะครับ ยิงปืนนะยิงปืน ผมกำลังนัดอยู่นะครับไปทบทวนปืนสั้นนะครับ ปืนลูกซองนะครับปืน M4 นะครับ ประมาณนี้ประมาณ 3-4 ประเภทเนี่ย ที่ให้มันเขาเรียกว่าฝึกให้มันจับแล้วให้มันคล่อง เวลาเกิดเบิกอาวุธราชการมาได้จะได้ไม่มีปัญหานะครับ พี่เต้ขาซ้ายหันขวาหันยังพอจำได้ไหมก็จำได้เพียงแต่ว่า คือสิ่งสำคัญคือร่างกายต้องแข็งแรงกับการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ให้เป็น แล้วก็การเคลื่อนพลเป็นหมวดพวกนี้หมวดลาดตระเวนนะครับ การคลานต่ำนะครับ การลอดลวดหนามนะครับ การดำน้ำนะครับ การดำน้ำในระยะแบบ 3-4 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์ต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณของรัฐบาลนะครับ ซึ่งวันนี้ทางกองทัพอากาศก็ขอซื้อเครื่องบินกิฟเพนนะครับ ซึ่งเครื่องบินกิฟเพนเนี่ยตอนนั้นซื้อมาประมาณ12ลำมั้งมันตกไปประมาณ3ลำมั้ง ชำรุดไปประมาณ3ลำเหลือประมาณ9ลำ อันนี้เขาซื้อกิฟเพน E/F ประมาณ 20,000 ล้านเพิ่มเติม เป็นเครื่องบินสมรรถนะสูงนะครับของกองทัพก็สมควรซื้อนะฮะ ก็อยากให้รัฐบาลให้เงินเข้าไปเถอะครับส่วนเรือดำน้ำเนี่ยเราสั่งซื้อจ่ายเงินไปเกือบครบแล้วเพียงแต่ว่าเราต้องอนุโลมให้เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ ของจีนแทนเยอรมันนะครับแทนของเยอรมัน ซึ่งผมในฐานะที่เคยเป็นกรรมาธิการทหารมา4 ปีเนี่ย ก็ดูเรื่องเรือดำน้ำมาโดยตลอดเพียงแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นโควิดแล้วก็จะมีปัญหาเรื่อง เครื่องยนต์เยอรมันมันส่งไม่ได้เพราะมันติดเงื่อนไขความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ การต่อสู้ด้วยมือเปล่าก็จำเป็นนะฮะก็จำเป็นนะครับการต่อสู้ระยะประชิดที่ใช้อาวุธไม่ได้ต้องใช้มือเปล่า ก็ควรที่จะต้องฝึกกันไว้นะครับ ได้ข่าวว่ายิงปืนนัดเดียวตาย5คนจริงไหม คือโดยปกติเนี่ยลูกกระสุนปืนเนี่ยสมมติท่านยืนซ้อนกันประมาณ5คนเนี่ยมันจะยิงได้ตายประมาณ3คนเนื่องจากว่าระยะเวลาเรายิงปืนไปเนี่ย คนแรกมันก็จะมีความเร็วมากคนที่2ทะลุคนที่1ไปเจอคนที่2ความเร็วจะลดลงแล้วจะไปจอดที่คนที่3คือปืนนัดเดียวเนี่ยสามารถยิงตายได้3คน ถ้ากรณีที่แบบคนเนี่ยยืนเรียงกัน3คนนะฮะ คนที่4ไม่ทะลุคนที่5ไม่ทะลุเพราะว่าปืนมันถูกซึมซับความเร็วไปนะครับ นอกจากว่าตัวหนาๆเนี่ยอาจจะแบบตายแค่2คนปืนนัดเดียวแต่ที่แบบยิงนัดเดียวตาย5คนไม่จริงฮะไม่จริงนะฮะและอย่างคือเราไม่ใช่เสือใบนะครับจะได้เสกลูกกระสุนให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ คือผมทราบว่าจรวดหลายลำกล้องเนี่ยมาจาก สาธารณประชาชนจีนมอบให้กัมพูชานะครับแล้วก็รู้สึกว่ากัมพูชาขออาวุธเพิ่ม จากสาธารณประชาชนจีนด้วย ก็เท่าที่ทราบคือสีจิ้นผิงก็เดินทางไปที่จีนนะครับ สีจิ้นผิงเดินทางมาที่กัมพูชานะครับแต่ไม่รู้ว่าส่งมอบกันหรือยังนะฮะ พี่เต้ดึงข้อได้กี่ครั้ง ตอนนี้ได้ดึงได้ประมาณ8ครั้งนะฮะเพราะว่าตัวหนักต้องลดน้ำหนักตัวมากกว่านี้ น้ำหนัก79ตัวหนักเกินไปแต่วิดพื้นต่อเนื่องได้ประมาณสัก40นะฮะ40นะครับ ถ้าขึ้นสุดลงสุดจริงๆเนี่ย ฝืนจริงๆได้ประมาณสัก25-30นะครับ ฝืนจริงๆนะฮะ ขึ้นสุดลงสุดจริงๆแต่ถ้าขึ้นไม่สุดลงไม่สุดเนี่ยประมาณ45 40-50ทำได้นะครับ อ๋อเคยยิงปืนอยู่แล้วครับเคยยิงแต่เพียงแต่ว่ามันต้องไปทบทวน นะครับ ถ้าใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยจะยิงปืนแม่นนะครับถ้าใส่แว่นจะยิงปืนไม่แม่นนะครับ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะก็เราก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับเตรียมพร้อมเอาไว้เพราะว่า สถานการณ์สู้รบเนี่ย แม่ทัพเนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากนะครับ กำลังพลกำลังใจขวัญกำลังใจกับทหารเนี่ยขวัญทหารเนี่ยมีส่วนสำคัญมาก ยิ่งพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยให้กำลังใจทหารที่อยู่ชายแดนทั้งหมดเนี่ย พี่น้องทหารชายแดนเนี่ยเขาสู้จนตัวตายนะฮะ ไม่ได้คิดชีวิตคิดอย่างเดียวคือปกป้องอธิปไตย ไม่ให้ใครมาลุกล้ำนะครับ ทหารเนี่ยเขาฝึกกันทั้งชีวิตเพื่อรบหนึ่งครั้ง แล้วการรบเนี่ยมันแพ้ไม่ได้เพราะการแพ้เนี่ย คือดินแดนนะครับคืออธิปไตย คือความสงบสุขของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น บางทีเขาฝึกมาทั้งชีวิตแต่ รบแค่ครั้งเดียวแต่ต้องชนะนะครับ รบแค่ครั้งเดียวต้องชนะนะครับ ทหารโดยส่วนใหญ่เนี่ยทหารที่จะเก่งๆเนี่ย เก่งๆแต่เขาก็ใช้เวลาฝึกไม่นานนะฮะบางคนก็ฝึก3เดือนไปชายแดนเลย ฝึก2เดือนไปชายแดนเลยส่วนใหญ่เป็นทหารเกณฑ์ที่เป็นกำลัง อยู่ประมาณสัก 200,000 นายด้วยกันนะฮะเพราะว่าบางคนก็ผัดแล้วเขารับประมาณปีละแสนถูกป่ะ2ปีจะปลดประจำการก็ประมาณ 200,000 แล้วส่วนแล้วทหารที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็อีกประมาณสัก 160,000 นะฮะ 160,000 ก็ 160,000 เนี่ยก็จะแบ่งเป็นกองทัพบกประมาณสัก 80,000 มั้งนะฮะ ประมาณ 80,000 แล้วก็ทัพเรือทัพอากาศอยู่ประมาณอีก 80,000 อย่างละ 40,000 มั้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะอายุมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กำลังรบของทหารเนี่ย มันจะมีวัยชะกันที่แบบ กำลังดีเลยประมาณ21ถึงประมาณ30เนี่ยไม่เกินนะครับกำลังวังชาดีนะครับกำลังวังชาดี มันต้องฝึกตลอดเวลานะฮะฝึกตลอดเวลาเพราะถ้าไม่ฝึกเนี่ยกำลังกายมันไม่อยู่ตัวแล้วเวลาเดินลาดตระเวนเนี่ยมันไม่ทนนะครับ เดินลาดตระเวนวันหนึ่ง 20-30 กิโลเนี่ย ถ้าอย่างพี่เต้เนี่ยไหวนะฮะ อย่างพี่เต้ไหวอยู่แล้วนะฮะเดินลาดตระเวน 20-30 กิโลนี้สบายมากนะครับ แต่ต้องดูน้ำหนักสัมภาระที่เราถือไปด้วยว่าหนักขนาดไหนนะครับ คือการไปแนวหน้าเนี่ยมันไปได้ครับเพียงแต่ว่าการไปแนวหน้าเนี่ยคือมันต้องดูด้วยว่าเราไปตรงจุดไหน ถ้าเราไป ดุมๆเนี่ยเขายิงปืนกลมาเราก็ตายนะครับ เขายิงปืนจรวดหลายลำกล้องมาเราก็ตายนะฮะเราต้องไปอยู่หลังบังเกอร์ที่เป็นบังเกอร์ที่เป็นเขาเรียกว่าจรวดหลายลำกล้องยิงมาแล้วระเบิดไม่ถึงเรานะครับ เราก็ต้องป้องกันตัวเองให้เต็มที่เพราะว่า ลูกเมียเราอยู่ข้างหลังนะครับมันพลาดไม่ได้นะครับพลาดคือตายนะฮะ พี่เต้ว่าไงกับเขมร ก็ถ้าเป็นผมเป็นผบ.ทบ.หรือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเหรอ ผมก็จะไปอยู่ในพื้นที่ชายแดน ร่วมกับแม่ทัพภาค2นะฮะถ้าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือเป็นนายกเนี่ยผมก็ต้องไปอยู่ตรงจุดนั้นอย่างน้อยไม่จำเป็นต้องอยู่24ชั่วโมงแต่ต้องไปอยู่แล้วก็ให้กำลังใจเขานะครับแต่เราต้องไปอยู่แบบไม่เป็นภาระเขาอะ ถ้าอยู่ในช่วงการสั่งการรบเนี่ยเราก็คงไม่สั่งเองนะครับเราต้องให้แม่ทัพที่เขามีข้อมูล แนวหน้าเนี่ยเป็นคนสั่งนะครับ เราไปในฐานะการเมืองนักการเมืองเป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเราก็ต้องให้กำลังใจว่าแม่ทัพท่านขาดอะไร นะครับ ขาดขวัญกำลังใจเรื่องเงินอัดฉีดให้กับทหารที่อยู่ชายแดนเรามีหน้าที่ต้องหาเงินอัดฉีดเข้าไป กำลังตรงจุดไหนมันบกพร่องตรงจุดไหนเนี่ย เราเอากำลังอัดฉีดแล้วก็สมมุติถ้าเกิดการสู้รบแล้ว ทหารที่ออกไปสู้รบตายเนี่ยเราต้องเยียวยาครอบครัวเขาครอบครัวละ10ล้านอะไรเงี้ยเป็นต้น20ล้านอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับ ทหารหาญเพราะทหารที่เขาสู้รบเนี่ยสู้จนตัวตาย แล้วก็เลื่อนไปเลย10ชั้นยศ20ชั้นยศเลื่อนไปเลยนะครับแล้วอย่าทิ้งครอบครัวเขาเพราะว่าพวกนี้เวลาเขาสู้เนี่ยเขาสู้ไม่คิดชีวิตนะครับ คือการใช้คนไปรบเนี่ยมันในกรณีที่มันอยู่ในพื้นที่ที่เราไม่สามารถที่จะ เข้าไปจุดนั้นได้แล้วก็เรามองไม่เห็นนะครับแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทันสมัยมันดูที่อินฟราเรดนะครับ แต่บางทีมันเอาจอดไม่ได้ไง มันเอาจอดไม่ได้นะครับเพราะเครื่องบินมันบินเร็วมันไม่ได้บินช้านะครับเครื่องบินรบ พี่เต้มีคาถาอาคมไหมก็มีครับมีฮะมีพระอาจารย์ให้มานะครับ ก็อย่างเช่นถ้าสมมติ ถ้าผมเป็นรัฐบาลนะผมบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพ เป็นผบ.กรมรองผบ.กรมผบ.พันผบ.ร้อย หรือเป็นทหารในหมวดเนี่ย ที่นำทำหน้าที่จะเป็นอาสาสมัครทหารพรานเนี่ยถ้าตายในสนามรบเนี่ยให้ไปเลย10 ล้าน20 ล้านให้ไปเลยต่อครอบครัวนะครับเพราะเขาจะได้ ไม่เดือดร้อนแล้วก็ตายไปจะได้ไม่ต้องมาห่วงใยครอบครัวนะครับ อยากรู้ประเทศอื่นมีเอี่ยวมาช่วยเขมรไหม คือโดยส่วนใหญ่มันจะช่วยแบบลับๆอ่ะ ช่วยแบบลับๆนะครับถ้าเกิดมีการเจรจากันว่าถ้าช่วยแล้วเนี่ย เราให้สิทธิประโยชน์ในจังหวัดในประเทศนั้นมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วย ถ้าไทยให้ผลประโยชน์เขาน้อยเขาก็ไม่ค่อยช่วย เราก็จะเสียเปรียบเพราะว่าถ้าเขาได้อาวุธหนักมาพร้อมกับกำลังรบที่ใช้อุปกรณ์เป็นเนี่ยเราเหนื่อยเลย นะครับ แต่ถ้าประเทศที่เขาช่วย ส่งอุปกรณ์การรบมาเป็นประเทศมหาอำนาจแล้วส่ง ทหารที่เชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้เทคโนโลยีสูงเนี่ยมาด้วยเนี่ย เราเหนื่อยเลยนะครับเราเหนื่อยเพราะเราไม่ได้สู้กับกัมพูชาแค่ประเทศเดียว เรากำลังสู้กับเบื้องหลังด้วยเนี่ยอันนี้เหนื่อยนะครับ เพราะว่าศักยภาพกำลังรบของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ลำดับที่20 กว่าๆของโลกนะครับ